มาแล้วครับขบวน 417 นะฮะ ก็ออกบ้านไผ่ 27 นะฮะ ก็ตอนนี้ก็จะมาถึงผมนี่ 29 นะฮะ 2 นาทีนะฮะจากสถานีมาตรงนี้นะฮะ แต่ว่าขบวน 517 เพิ่งออกบ้านแฮดไปผ่านบ้านแฮดไปตอน 25 นะฮะ ไม่ต้องรีบนะฮะเดี๋ยวจะไปรอทางไอ้ 517 ที่บ้านแฮดอีกนะฮะวันนี้ขบวน 417 นะฮะ เพราะว่า 517 นี่วิ่งช้านะฮะ ช่วงบ้านแฮดท่าพระนี่ยิ่งยาวนะฮะ ไปแล้วครับ ยังไงก็ไปรอทางแน่นอนนะ <laughs>